กิจกรรมวันที่ 4 นะคะ วันนี้ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมีส่วนจับน้องเห็ดซึ่งจะเป็นส่วนที่ 5 ส่วนสุดท้ายแล้ว เราก็จะได้จับน้องเห็ดที่เป็นน่าจะตัวนี้นะ แล้วก็ตัว Animal ก็คือตัวลม ตัวนี้หรือเปล่าเราไม่แน่ใจ แล้วก็เอาน้องเขาไปพัฒนาศักยภาพเป็นครั้งสุดท้าย แต่ส่วนที่ยังเหลือให้เราเล่นก็คือส่วนของการฝึกพิเศษ การฝึกพิเศษตอนนี้เราสามารถเข้าท้าทายได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีน้องเห็ดนะคะ ที่เหลืออันสุดท้ายก็จะเป็นการเปิดในอีกวันถัดไป แต่อันนี้อย่างไรก็ตามเราก็ต้องจับน้องเห็ดที่เกี่ยวข้องมาก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเล่นในส่วนจับน้องเห็ด กดเข้าท้าทายไปเลย วันนี้ก็จะมาตรงส่วนตรงนี้นะคะ วาร์ปที่ดูใกล้เหมือนจะเป็นวาร์ปนี้ แต่อันเนี้ยมันลงไปอยู่ใต้ดินไง เราก็วาร์ปมาข้างบนมีอันนี้กับอันนี้นะคะ จะตรงนี้ก็ได้แล้วแต่เลย แต่เราเลือกมาตรงนี้ วาร์ปมาแล้วอย่าลืมใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็บินไปเลยจ้า ดูเหมือนว่าพื้นที่จะเป็นตรงส่วนค่ายฮีริชูแถวๆนี้ เพราะงั้นเดี๋ยวเราวนหนึ่งรอบนั่นไงมีหนึ่งตัวตรงนี้นะคะ เห็นไหมหมวกม่วงๆตรงนั้น เอ้าน้องบินไปตรงนู้นแล้วอะ่ะ แล้วก็ตรงนั้นหมวกนี่กำลังเล่นกับฮิริชูอยู่ <laughs> ใช่เล่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจับน้องตัวนี้ก่อนนะคะ ใส่อุปกรณ์ ไปเลย โอ้โห เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน น้อง น้อง โอ้โห แล้วน้องไปซัดไกลเลย ทิ้งตัวนี้ไว้กับเรา น้องอย่า น้องตรงนั้นมันระเบิด จับได้แล้วไปเราไปจับอีกตัวก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวถ้าเราจับอีกตัว monster จะแบบ spawn เราเจอเห็นเราหรือเปล่านะ โอ้โห แล้ว stamina หมดแล้ว ยังเห็นเราไม่เลิก จับน้องเห็ดไปก่อน อ๋อ น้องเห็ดตัวนี้เขาไม่บินนะคุณ เดี๋ยวอย่า นี่แน่ จับแล้ว โอ้โห มัน pause เวลาไว้ให้ เอาเป็นชื่อสมองโครฟี่ไม่เอา เห็ดจัดประหลัดบอกอะไรเนี่ย ย่ำลงสปริงโร ไปมอน ทำไมถึงคิดชื่ออะไรแบบนี้ ขอแรงบันดาลใจหน่อยได้ไหมว่าเธอเอาอะไรอ่ะ อันนี้ความสามารถพอตัว และอันนี้ล่ะ นี่ไง ฉันคิดไม่ออกแล้ว <laughs> เดี๋ยว เอาอันนี้ละกัน อันนี้แหละ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ลูกดอกเปรี้ยๆเห็ดทันเดอริง กับสวรรค์น้อยฉายแสง คือดูคล้ายเครื่องมือชนิดหนึ่งของคนงานเหมือง แล้วทำไมเป็นทันเดอริงล่ะ อ๋อ ก็คือเดินแบบเป็นเส้นโค้ง แล้วก็เป็นสายฟ้าใช่ไหม ลูกดอกเปรี้ยๆก็เขาชอบส่งเสียง ทันเดอริงละกันอ่ะ เหมือนพอนเดอริงไหม เลือกอันนี้แหละ แล้วก็ไป เราไปอัพศักยภาพน้องดีกว่า ไม่ต้องมายุ่งกับฮิริชู อ้าว เอ๊ะ ทำไมวันนี้อาราธนี สวัสดี มันน่าทึ่งจริงๆ อยู่ดีๆ ก่อนหน้านี้พวกคุณเคยศึกษาเรื่องการ train มาก่อนเหรอ หมายถึง train เห็ดใช่ไหม ถ้าเพิ่งได้ลองครั้งแรกแล้วชนะการแข่ง3ครั้งรวดอย่างสบายๆ พวกเธอคงจะมีพรสวรรค์มากเลยนะ เรื่องนี้เอาไว้ก่อนนะ แล้วโชกะล่ะว่าไง ใช่แล้ว คุณมาเที่ยวเล่นอยู่แถวนี้งั้นโชกะจะไปไหนแล้วล่ะ โชกะเหรอ เหมือนเขาก็กลับมาร่าเริงแล้วนะ เห็นบอกว่าวางโครงตอนสำคัญของนิยายเรื่องใหม่ได้แล้ว แต่ยังต้องหาแรงบันดาลใจสำหรับเนื้อหาส่วนของชีวิตประจำวันในเรื่องอีก เจ้าหล่อนก็เลยไปตามหาคนท้องถิ่นที่คุ้นเคยกับพื้นที่ และเหมือนจะวางแผนการเดินทางครั้งต่อไป งั้นก็โอเค เขาไม่ซึมก็ดีแล้ว คุณโชกะออกจากความล้มเหลว เดินออกไปจากความล้มเหลวได้แล้ว พวกเราเองก็โล่งใจไปด้วยนะ มิโกะเองก็เหมือนกันไม่ใช่หรอ ก็ใช่นะสิ ได้ยินมาว่ามิโกะจัดการกับศัตรูจนน่วมทุกครั้งเลย ตามสไตล์ชิวๆของมิโกะแล้วคงไม่ได้ออกแรงทั้งหมดเลยด้วยซ้ำ โอ้ มาแล้วสินะ เข้าสู่ช่วงการเยินยอซึ่งกันและกันทางการค้าที่เราคุ้นเคย ยังไงนะ งั้นฉันจะถามคำถามแล้วนะ ระหว่างนักเดินทางกับท่านยาเอะนี่ใครแกร่งกว่ากัน ระวังนะ ฉันถามถึงเรื่องกำลังการต่อสู้ในการแข่งครั้งนี้ สมมุติว่าถ้าพวกเธอต้องเผชิญกับท่านยาเอะนะใครจะชนะ เอ๋กระทันหันจังสมองคิดตามไม่ทันเลย จะตอบว่าไม่รู้ก็ดูขอไปทีเกินไปหน่อย แต่ถ้าตอบว่าพวกเราจะชนะ ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ให้เกียรติกันอีก แต่ถ้ายอมรับความพ่ายแพ้ไปเลยก็ดูอ่อนแอเกินไปมันเจ็บใจ การเปรียบเทียบกำลังการต่อสู้ไม่มีความหมายหรอก สิ่งสำคัญคือได้ต่อสู้กับคู่หูต่างหากล่ะ ใช่แล้ว เกือบโดนคุณอาราธนีทำให้ไขว้เขวซะแล้วเมื่อ มิโกะเองก็เคยบอกว่าเขามาที่นี่เพื่อสัมผัสประสบการณ์การเป็นเทรนเนอร์เท่านั้น ไม่เห็นจำเป็นต้องถามคำถามแบบนี้เลย โอ้ ตอบได้ตรงตามมาตรฐานอะไรอย่างนี้เนี่ยเป็นบทพูดในระดับที่จะไม่ทำให้ใครขุ่นเคือง และเป็นการทำให้บทสนทนาลื่นไหลต่อไป โดยไม่ต้องกลับมา ไม่สามารถแบบกลับมาคุยเรื่องนี้ได้อีกด้วย อย่างที่คิดพวกคุณต่างหากที่เป็นตัวเอก ซึ่งโลกใบนี้เลือก โอเค โอเค ฉันจะตั้งตารอแล้วนะ ตัวละครพวกคุณสองคนในนิยายเล่มใหม่ของโชกะน่ะ จะมีบทบาทยังไง เอ๊ะ ทำไมคุณอาราธนีเองก็เริ่มแปลกๆแล้วล่ะ ติดมาจากโชกะเหรอ น่าจะติดมาจากยาเอะหรือเปล่า แล้วนาจาคนนี้ใครคะ นึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าคนโอหังนั่นจะเข่งขนาดนี้ ใครคือคนโอหัง คือคุณดูเหมือนโกรธเขามากเลย ทำไมถึงใช้ศัพท์ที่รุนแรงแบบนี้พูดถึงใครอยู่เหรอ เอแฮม ในเมื่อเธอถามแล้วก็จะขอบ่นให้ฟัง <laughs> โอเคมา ก็เกี่ยวกับคุณคาทิยานั่นแหละ ผู้ที่เป็นนักจัดวิชาการโอหัง พวกเธอไม่รู้สึก พวกเธอรู้สึกไม่ชอบหน้าเขาใช่ไหม แล้วก็เงียบต่อไป จะดีไหมนะ แอบส่งสายตาให้ไปม่อนละกันอ่ะ เอ๊ะ อ๋อ อ่ะ ไปม่อน เธอไม่เนียน เรากับเขาไม่ค่อยได้คุยกันน่ะ ถ้าการวิจารณ์คนอื่นในที่สาธารณะจะรู้สึกว่าเสียมารยาทไปหน่อยหรือเปล่าฮึ ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันเคยเป็นนักศึกษาในการดูแลของเขามาก่อน และเคยลำบากเพราะเขามากด้วย คนที่ด่าเขาแบบฉันน่ะมีถมเท โอเค เจ้าคนนั้นน่ะไม่เคยรู้จักคำว่าให้เกียรติเลย ในบรรดานักศึกษาคือแบบใช้นักศึกษาทั่วไปเหมือนคนใช้ ให้คอยทำงานนู่นนี่ให้เขา แถมยังไม่จ่ายค่าจ้างด้วย โอ้ว้าว แม้แต่วิทยานิพนธ์ของเราบางครั้งเขาก็ตีกลับบ้างไม่ให้ผ่านบ้าง หรือไม่ก็ไม่อ่านเลยโดยอ้างว่างานยุ่ง นี่มันทำเกินไปแล้วจริงด้วย เส้นทางทางการศึกษาของนักศึกษาหลายคนทั้งหลายต้องพังทลายเพราะเขาทำเกินไปแล้วนะ อ่ะไปม่อน ให้เราพูดหน่อยไหม <laughs> ทำเกินไปแล้ว โอเค ยังดีที่ตอนหลังเขาไปจดจ่อกับการวิจัยโครงการหนึ่งและให้นักวิชาการคนอื่นมาดูแลวิทยานิพนธ์ของเราต่อ ไม่งั้นอนาคตของฉันคงต้องพังเหมือนกัน ฉันไม่แปลกใจเลยที่ได้ยินว่าชื่อเสียงของเขาในที่อื่นก็ฉาวโฉ่เหมือนกันน่ะ แม้ว่าจะเจอกับคนที่มีฐานะสูงกว่าเขา แต่เขาก็ยังพูดจาไม่ให้เกียรติอยู่ดี คนนิสัยเสียแบบนี้น่ะ ไม่มีชีวิตที่ดีหรอก ก่อนหน้านี้ตอนพูดอยู่บนเวที เขายังพูดว่ารับช่วงต่อจากคุณเอชเกนอยู่เลย ถ้าฉันจำไม่ผิดบางพื้นที่จะใช้วิธีการพูดแบบนี้กับคนที่ตายไปแล้วเท่านั้น ลองฟังดูสิ รับเงินก้อนโตของเขามา แต่กลับพูดว่าเขาตายไปแล้ว ถ้าเธอต้องสื่อสารกับคนแบบนี้ด้วยนะ คงโมโหจนเป็นลมแน่เลย ใจเย็นๆก่อนนะ ใช่ใช่ใช่ไหนๆคุณก็ไม่ต้องฟังคุณคาทิยาแล้ว เพราะงั้นอย่าโกรธเขาไปเลยนะ คุณน่าจะดีใจที่หลุดพ้นจากเขาดี เฮ้อ ที่พวกเธอพูดมาก็มีเหตุผล เมื่อไหร่เราจะไปอัพศักยภาพน้องเห็ดเนี่ย ตอนแรกฉันก็ยังคิดว่าจะต่อว่าเจ้านั่นอีกหน่อย แต่ตอนนี้ฉันคิดว่าอย่าทำให้ตัวเองปวดหัวดีกว่า ฉันควรจะฉลองให้เต็มที่ไปเลย ดีมาก คุณอยู่คณะอะไรนะ <laughs> ขอบคุณพวกเธอนะ ตอนนี้ฉันหายโกรธแล้ว หายโกรธก็ดีคุณ มาอัพศักยภาพน้องเห็ดกันดีกว่า วันนี้เรามีน้องเห็ดมา2ตัว กรุณาใช้ Floral Jelly ตามสูตรที่คู่มือระบุไว้ด้วย มาเริ่มเอาน้องเห็ด Thundering ไปก่อนนะคะ ภายใน7ครั้งมีสีส้ม ขอดูอีกครั้งหนึ่งก่อน สีส้มสีเหลืองสีชมพู ทีนี้ก็ ยัง สีส้มสีเหลืองสีชมพู ตอนนี้เรามีสีส้มครบแล้ว สีเหลืองครบแล้ว แต่ที่เราต้องการเพิ่มคือสีชมพู เพราะฉะนั้น แต่เราต้องการสีชมพูอันนี้ด้วย เพราะงั้นเราเอาสีชมพูนี้ลงมา สีชมพูนี้ สลับกับอันนี้ แล้วก็เอาสีส้มนี้สลับกับนี้ ทีนี้เรา เดี๋ยวจะเอาสีส้มนี้สลับไปทำไมล่ะ เราเอาสีส้มนี้สลับอันนี้ไหม เพราะมันมีสีส้ม เรา สีเหลืองและสีชมพู เพราะฉะนั้น ก็ ฉันกดไม่ถูกทุกทีเลย อันนี้ เสร็จแล้วก็อันนี้ไป เราก็วางลงตรงนี้ ทีนี้ก็ได้แล้วไงล่ะ เรียบร้อยจ้า น้อง level up น้องจะดำ เอาเห็ดมาเผาหรือเปล่า แล้วน้องตัวนี้สงสัยมากเขาเป็นเป่าปล่อยกระสุนลมแรง ตัวนี้จะปล่อยเป็นสายฟ้าใช่ไหมล่ะ คลื่นกระแทกไฟฟ้า ไป เราเพิ่มเลเวลให้เขากัน สิ่งที่ได้ก็คือ สีฟ้ากับสีชมพู ยังไม่วาง ตอนนี้เรามีสีฟ้าครบแล้ว มีสีเขียวเกินมา เราต้องการสีชมพู แต่ อันนี้ มีสีฟ้าอยู่ข้างบนกับสีชมพูนะ เรา มันมีแบบหมุนได้ด้วยนะ เราเอาหมุนไหม อันนี้ หมุนนี่ แล้วก็ หมุนอีกที หมุนนี่ เป็น แล้วก็เราก็สลับอันนี้ นี่ เหลือสีฟ้ากับสีชมพูใช่ไหม สลับอันนี้มาก่อน เราต้องการ ฟ้าและชมพู สลับนี้มา เสร็จแล้วก็ตั้งค่าล่วงหน้า อันเนี้ยวาง ฟ้าชมพูเรียบร้อยจ้า แต่น้องตัวโตขึ้นใช่ไหมคุณ แบบเมื่อกี้นี้ตอนแรกอะตัวเล็กลงแล้วก็โกรธจัดมากเลย จำนวนครั้งใช้ไป6ครั้งเลยนะ ไหนๆในเมื่อเนื้อเรื่องของเมื่อวานนี้เขามีเกี่ยวกับ Floral Jelly ใช่ไหมFloral Jelly ถามก่อนชื่อนี้ โอ้ฉันรู้ว่าคุณอยากจะพูดอะไรเคยเห็นว่าหลังจากนักวิชาการ จากภาควิชาสมมติฐานวิทยาได้วิจัยเอกสารในที่ต่างๆของเตเวสแล้วก็ได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่าชื่อที่ลงท้ายด้วยเสียงลี่น่ะจะฟังดูน่ารักขึ้นฉันว่ามันก็จริง เอ้า เราไม่มีอะไรที่ ดูเป็นอะไรนะ เป็นข้อมูลมากกว่านี้หน่อยหรอคาริยาน่ะย้ำแล้วย้ำอีกว่าเนื้อหางานวิจัยของเขานั้นยิ่งใหญ่อลังการยิ่งกว่าใคร ชื่อก็ควรแสดงความน่าเกรงขามให้มากพอแต่ก็ถูกคุณเอชิเกนน่ะปฏิเสธ คุณเอชิเกนน่ะคิดว่าทุกคนต่างรู้สึกว่า Fungus น่ะน่ารักกันหมด ชื่อเฉพาะในการแข่งขันก็ต้องทำให้ทุกคนรู้สึกมีความสุขถึงจะเหมาะสม หลังจากเถียงกันก็เลยเป็นชื่อของ Floral Jelly แล้วก็ยังมีชื่อที่เข้าใจง่ายอย่างอื่นอย่างลูกแก้วทรงปัญญาด้วยแต่ชื่ออื่นๆคุณเอลิเกนน่ะเอชิเกนน่ะยอมให้ตั้งตามที่คาทิยาบอกโชคดีที่ชื่อพวกนั้นส่วนใหญ่มีไว้ใช้เพื่อสื่อสารกับหุ้นส่วนในอนาคต และผู้ร่วมแข่งขันจึงส่วนใหญ่ก็เลยไม่จำเป็นต้องรู้ อะไรของคนคนนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะเอาแต่ย้ำว่าตัวเองเก่งกาจไม่หยุดหย่อนเลยเป็นเผด็จการไปหน่อยนะ จะเรียกว่าเผด็จการไหมคือแบบว่าหลงตัวเองอะไรประมาณนี้ แต่ว่าคุณเอชิเกนนะพูดได้สมเหตุสมผลนะโอ้เธอก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันหรอเจ้าหน้าที่หลายคนเข้ากับเขาไม่ได้เลยนะคุณเอชิเกนเองก็ยอมเขาไปซะทุกอย่างเลย ถ้าไม่ใช่เพราะทักษะกับเฉพาะตัวของเขาบวกกับคุณเอชิเกนน่ะที่พยายามโน้มน้าวทุกคนบางที ทีมผู้จัดของการแข่งขันครั้งนี้อาจจะยุบทีมไปตั้งนานแล้วก็ได้ ขนาดนั้นเชียว ดูท่าแล้วก่อนที่คุณเอชิเกนจะช่วยสนับสนุนเงินทุนการที่คาทิยาทำอะไรไม่สำเร็จเลยก็ใช่ว่าจะไม่มีสาเหตุนะ นินทากันขนาดนี้เลยไปเดี๋ยวเราไปส่วนของการฝึกพิเศษดีกว่า โอ้โหแล้ววันนี้เป็นนายกระดูกเหล็กดัดคู่เขามาฝึกด้วย นายคนนี้เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปคุยกับพวกเขาทำไมพวกถึงเป็นพวกเธอสองคนล่ะทำไมหรอ วันนี้เราจะได้สู้กับเขาไงล่ะไม่มีอะไรสักวันพวกเธอจะเข้าใจเอง จำได้ว่าเข้าไปอ่านแล้วเขาจะใช้ทีมที่เป็นน้องหิน ทำให้หินน้องเห็ดที่ธาตุหินนะคะแล้วเขาก็จะกระทืบพื้นปึ้งแล้วก็ทีมเราก็จะแตกกระจุยลอยปึ้งปัง ทำไมเจ้าหนอนนี่ก็มาที่สนามฝึกซ้อมด้วยล่ะฟังจากที่เขาพูดนะหรือว่าเขาก็เป็นผู้เข้าแข่งขันเหมือนกัน ไฟมอนไม่ต้องกลัวนะ ก็ถูกนะ พวกเราจัดการคนดุๆไปตั้งเยอะแล้วเจ้าหมอนี่ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอก ไฟมอนเราไม่ได้ต้องการให้เธอใส่ไฟเพิ่มและฉันก็เชื่อมั่นในตัวเจ้าหมวกกลมป๊อกๆกับเหล่าคู่หูน้องเห็ดด้วยคนอารมณ์ร้ายแบบนี้คงไม่ลงรอยกับพวก Fungus หรอก พวกเธอพูดดังเลยนะฉันได้ยินหมดแล้วว้า ฉันไม่อยากเปลืองน้ำลายกับพวกเธอสองคน เราไปตัดสินเรื่องทั้งหมดกันบนสนามประลองละกัน ก็ดีนะ จะได้ไม่ต้อง พูดเยอะ มาวันนี้ร่วมมือจู่โจมเป็นกลยุทธ์สู้ร่วมกันนะคะ เรายังไม่ทราบว่า อ๋อเขาก็จะมีบอกว่ามีฟังกัสสำรอง ไม่ทราบว่าตัว แบบว่าเขาไม่บอกกันเนาะว่าคู่ต่อสู้ของเราเป็นใครในหน้าแรก ก็เลยต้องเข้ามาดูในนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องให้เราจัดทีมตรงนี้เหมือนกันนี่นา มี สลามไฟ แล้วไม่ได้บอกด้วยนะว่าเราต้องใช้ตัวไหน ทีมฝ่ายศัตรูมีตัวเดียวเลยเหรอ อันนี้ที่เพิ่มมาคือตัวนี้นะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ ทีนี้ถ้าใช้สลามไฟ ก่อนอื่น ธาตุไฟใช่ไหม เราเอาตัวสายฟ้าไป แล้วก็ น้องธาตุลมเฮ้ยน้องธาตุลมเป็นตัวฮิวเหรอเนี่ย ใช่ไหม น้องเขาเป็นตัวฮิวแหละคุณ แต่ว่าเขาแบบโจมตีเป็นธาตุลม แต่ตัวนี้เขาโจมตีธาตุน้ำอ่ะ เดี๋ยวเราเอาตัวฮิวธาตุน้ำไปละกันนะ แล้วก็ธาตุไฟใช่ไหม เราใส่ธาตุพืชไป ไม่น่าดี ใส่ธาตุลมที่อันนี้เขาช่วยซับเพื่อนดีกว่า แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้แหละ ไป ใส่ท่าไปก่อนเลย แล้วก็ใส่ลมไปด้วย ดูดเข้ามา แล้วเดี๋ยวเรารอเก็บของ เอานี้ไป รอ ทำไมเขาดูเหมือนจะแข็งแกร่งกันขึ้นหรือเปล่านะ นี่ดูดเข้ามา เสร็จแล้วก็ ใส่นี้เข้าไปจ้า เอ้า จะไปเข็นน้องเห็ดเราทำไมเนี่ยฮะ เขารวมกันเหลืออยู่2ตัวแล้ว ไหน ขอเก็บก่อนกาบ ไม่ต้องฮิวมั้งคุณ สู้ๆ เอ้า ฟองอากาศยังลอยอยู่นู่นอยู่เลย ครั้งที่2เป็นไซโรวูเปอร์ ต้องเอาตัวนี้ออกนะคะ เอานี้ออกไปก่อน เป็นสายฟ้าหรอ หรือว่าไฟ ใส่ธาตุไฟไป2ตัวก่อน แล้วก็ เราอยากได้ ธาตุลม อันนี้มา น่าจะช่วยได้นะ เพราะว่าน้องเขาฮิวได้ด้วย ไปค่ะ เก็บให้หมดเลย เก็บก่อน ใส่นี้ไปก่อน แล้วก็นี้ด้วย อุ้ย เอ้า มันกระจายออกเหรอเนี่ย อันนี้ใช้ไปก่อน ทีละตัว นี่มา อุ้ย เดี๋ยวเขาจะยิงแล้วอ่ะ <laughs> เอามาบัง แย่แล้ว เราใครโดนเยอะที่สุด เอ้า แต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะ มันหล่นอยู่ตรงไหนเนี่ย มันหล่นตรงนี้ ไปเล็งตัวนี้ก่อนมา ไปเลย แล้วก็นี่ มา เอา น้องตัวนี้กระจายธาตุเฉย ทุกคน ต้องใช้ จริงๆมันต้อง เราลืมเอาตัวบัฟมา โอ้โห โดนยิงแบบไม่ขาดสาย รอแป๊บนึงเดี๋ยวเราให้ฮิว นะ ใส่นี้ไปก่อน น้องจะเดี้ยงแล้วคุณ <laughs> เปลี่ยนตัวไหม แล้วก็ฮิวมา ฮิวเลยน้อง นี่เลย ให้ติดธาตุไฟกันให้ทั่วหน้า ไม่เป็นไร ใช้ไปก่อน เดี๋ยวน้อง อ๋อ ตัวนั้นโดนยิง เอ้า เปลี่ยนเป้าหมายเฉย ใส่ธาตุไฟ เอ้า อยู่ไหนเนี่ย นี่ เหมือนมี อ๋อ กำลังคิดว่าเหมือนมีเห็ดตัวไหนที่แบบมันหายไป เปล่า ไม่มีค่ะ ตัวสุดท้ายแล้ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ส่วนสุดท้าย โอ้โห แล้วตัวนี้ด้วยนะ เป็นภัยคุกคามต้องให้ความสำคัญกับการโจมตีมา เอานี้ออกก่อน เราจัดทีมใหม่กันหมดเลยดีกว่า อันนี้ ตัวนี้น้องเลือดเหลือน้อย เดี๋ยวเราต้องมีตัวที่โจมตีเก่งๆ ตัวกดผิด น่าจะต้องเอาตัวนี้ไปด้วยนะ เราเอาเป็นแบบสายติดไฟ น่าจะ work นะคุณ แล้วก็เอาตัวนี้ไปกับตัวนี้ ไม่มีตัว buff เพิ่มพลังโจมตีแต่ไม่น่าจะเป็นไร แล้วก็ตัวนี้ทีมสำรองเอาเป็นทีมนี้นะคะ ไป น่าจะมาตัวเดียว ใส่ไม้ไปก่อน แล้วก็ติดไฟไปค่ะ แล้วก็ใส่นี้ไป กระทืบ กระทืบ นี่ไงล่ะ ให้มันชะงัก เดี๋ยวเรารอสิ่งที่มันอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห แล้วอยู่ตรงนี้ อะ เดี๋ยวดีจะมายุ่งอะไรตรงนี้ เดี๋ยวน้องเห็ดเดี้ยง ได้เวลาไปแข่งขันรอบ8คนสุดท้ายแล้ว เราต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะ เจ้าหมวกกลมปกๆ เราไปกันเถอะ มาเข้ารอบรองชนะเลิศกัน เดี๋ยว ฝึกอยู่ไปม่อน ขอฮิวก่อน เอาละ เอาละ ติดไฟไป แล้วน้องตัวนี้เอามาฮิวคือแบบมันไฟมันมอดอ่ะ ไป เอาให้ติดไฟเยอะๆ แล้วดูทีมเราคือแบบติดไฟอย่างเยอะ เดี๋ยวเรารอฮิวกันพร้อมกัน มันหล่นอยู่ตรงไหนเนี่ย ฮิวกันเร็ว ฮิวก่อน ฮิวเพื่อนด้วย เดี๋ยวเรารอใส่ธาตุแป๊บหนึ่ง ใส่ธาตุอะไรดี โอ้โห ต้องใส่ไฟแล้วแหละตอนนี้ น้องเห็ดธาตุไฟเรากำลังแย่แล้วคุณ ขอใส่ธาตุไม้ไป ติดไฟเยอะๆเลย ติดไฟแล้วจ้า 2,770 ครับ ถัดไปเป็นส่วนป้องกันนะคะ ป้องกันดินแดนตั้งแนวป้องกัน ไป แล้วเมื่อกี้นี้มันคืออะไร มันเวลาเควสมันพอดีกัน มันจะมาเปิดในนี้ ศัตรูเป็นอิเล็กโตแล้วก็ไฟโลวูเปอร์ เพราะฉะนั้นเราเอาตัวที่เป็นช่วยดูดไป แล้วก็ ไพโลต้องใช้ น่าจะต้องใช้ ตัวนี้ ตัวนี้ดีไหมอ่ะ จริงๆตัวนี้ก็ work นะ แล้วก็แต่ต้องมีตัวที่ดับไฟได้ใช่ไหมคุณ ส่วนตัวสำรอง เราเอาเป็น ตัวนี้ละกัน หรือว่า แต่ว่าเราน้องที่ตัวที่เป็นดูดนี่จะช่วยอะไรไหม น่าจะช่วยกระจายธาตุได้ไม่มากก็น้อยใช่ไหมคุณ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองดูไปก่อนนะคะ ว่าอย่างไร ไป เริ่มดูดเข้ามาเลย เป็นได้ผลไหม แล้วก็เดี๋ยวเราต้องฮิวแล้วแหละคุณ ดูตัวน้องชิงเนี่ย แบบเลือดเหลือน้อยเหลือเกิน อยู่ไหนเนี่ย อันนี้มา ใช้ท่าไปเลยน้อง ฟังดูดี แต่ตอนนี้เหลือ87แล้วเนี่ย ดูดมาก่อน นี่ ดูดมาก่อน อยู่ไหนเนี่ยฮะ ใส่ธาตุไม้เข้าไป น่าจะช่วยได้บ้าง ใครมันต้านทานอะไรอ่ะ เร็วเร็วเร็ว คิวก่อน คิวก่อนนะ อุ้ย จัดการตัวนี้หน่อยทุกคน โอเค ไปจัดการตัวนั้นเลยครับ อันนี้มาแล้ว เราใส่ธาตุไม้เข้าไป ตำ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  หล่นอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะ เดี๋ยวจะมี อันนี้น่าจะเป็นบอสใช่ไหมคุณ เห็ดเราดำหมดเลยเนี่ยฮะ น้องอย่ามาขวางได้ไหม นี่ใส่เข้าไป ได้หรือยัง โอ้โห เหลืออีก2ตัว มา ใส่ธาตุลมเข้ามาก่อน แล้วก็ฮิวไปนะคะ เดี๋ยวเรารอ นี่มาแล้ว ใส่ธาตุสายฟ้าเข้าไป ได้ไหม ได้แล้ว เหลือตัวนี้ตัวเดียวแล้วทุกคนลุย มา โจมตีได้อย่างเรื่อยๆเลยตอนนี้ เรียบร้อยครับ ได้เท่าไหร่ 2,900 วันนี้ถือว่า ส่วนของป้องกันได้คะแนนเยอะพอสมควรเลยนะคะ เก็บรางวัล อันนี้อีกส่วนหนึ่งเมื่อวานนี้เราลืมไปว่าเมื่อวานนี้มันถึง จุดที่สามารถแลกโดริได้แล้ว แต่ว่าอ้าว ต้องสำเร็จเควสก่อนเหรอถึงจะแลกได้โถเอ้ยนี่แล้วจะให้ถึงเลยไปนึกว่าแบบว่าพอมาถึงเควสแล้วก็ ให้เจอโดริอะค่ะ แล้วก็ได้แลกโดริเลยแปล เอาเป็นว่าคลิปนี้มีเท่านี้นะคะ วันนี้รู้สึกว่าส่วนของการป้องกันนี่ได้คะแนนเยอะเป็นพิเศษเลย น่าจะเป็นเพราะว่าเราเอาตัวที่เป็นตัวรวบมาแล้วก็ monster ส่วนใหญ่นะรวบได้น้องเห็ดที่ใช้ธาตุลมแล้วก็รวบศัตรูเข้าด้วยกันนะคะ ก็ชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงตรงนี้ด้วย ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์แล้วก็ ติดตามเรามาจนตลอดตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากจริงๆครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ